รองผู้ว่าเป็นประธานเปิดประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการครั้งแรกค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมชั้น 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายประทีป นทีทวีวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการครั้งแรก อ่านประกาศเรียกประชุม พร้อมกล่าวแสดงความยินดีแก่นายสุนทร ปานแสงทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นายอัครวัฒน์ อัศวเหม เป็นรองนายกอบจ.สมุทรปราการ คนที่ 1 นายวรพร อัศวเหม รองนายกอบจ.สมุทรปราการ คนที่ 2 และนายต่อศักดิ์ อัศวเหม เป็นรองอบจ.สมุทรปราการ คนที่ 3 ค่ะ โดยมีนายสุปัฏ ทองรัตน์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการทำหน้าที่เลขานุการสภาอบจ.ชั่วคราว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่ายงานต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการทั้งหมด 36 คน เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะ จากนั้นเลขานุการสภาอบจ.ชั่วคราว ได้เสนอชื่อสมาชิกสภาที่อาวุโสสุด ได้แก่นายสมศักดิ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกอบจ.สมุทรปราการเขต 6 อำเภอเมืองเป็นประธานสภาอบจ.ชั่วคราว นำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการทั้ง 36 คน กล่าวคำปฏิญาณตนค่ะ เข้าสู่ระเบียบวาระที่ 1 ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่ 2 เลือกประธานสภาอบจ.สมุทรปราการ โดยในที่ประชุมได้เสนอชื่อนายสมควรชูไสว สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขต 13 อำเภอเมืองเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ระเบียบวาระที่ 3 เลือกรองประธานสภาอบจ.สมุทรปราการ ที่ประชุมได้เสนอชื่อนายนิมิต เม่งมิ่ง สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขต 5 อำเภอพระประแดงเป็นรองประธานสภาอบจ.คนที่ 1 และนายชนะ หงวนงามศรี สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขต 12 อำเภอเมืองเป็นรองประธานสภาอบจ.คนที่ 2 ค่ะ ระเบียบวาระที่ 4 เลือกเลขานุการสภาอบจ.สมุทรปราการ ที่ประชุมได้เสนอชื่อนายกิติพร ดวงดี สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขต 1 อำเภอพระประแดงเป็นเลขานุการสภาอบจ.สมุทรปราการ โดยที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์ ระเบียบวาระที่ 5 กำหนดวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีพ.ศ. 2568 ของแต่ละสมัย กำหนดวันเริ่มสมัยประชุมสามัญสมัยแรกประจำปีพ.ศ.
67 ระเบียบวาระที่ 6 เลือกคณะกรรมการสภาท้องถิ่น เลือกคณะกรรมการสามัญประจำสภาอบจ.สมุทรปราการ เลือกคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุม เลือกคณะกรรมการแปรญัตติร่างข้อบัญญัติ และระเบียบวาระที่ 7 เรื่องอื่นๆค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ ท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านรองทั้ง3ท่านคณะผู้บริหาร แล้วก็ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ ได้รับความไว้วางใจนะฮะจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่จะได้มีโอกาส ทางจังหวัดมีโอกาสทำงานร่วมกับทางคณะผู้บริหารนะครับแล้วก็สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับทั้ง36ท่าน นะครับแล้วก็ดีใจนะครับแล้วก็ยินดีแทนท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับของเพื่อนราชการแล้วก็พนักงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับที่จะได้มีโอกาสนะครับทำงานร่วมกับทางคณะผู้บริหารแล้วก็ สมาชิกสภาชุดใหม่นะครับและที่สำคัญก็คง ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ดีใจแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการ นะครับที่ ให้ความไว้วางใจนะครับท่านนายกท่านคณะผู้บริหารนะครับรวมถึงท่านสมาชิกทั้ง3ท่านนะครับที่จะได้เข้ามาทำหน้าที่นะครับในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการ นะครับทั้ง ที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์นะครับ1,300,000 กว่าคนแล้วก็ที่เป็นประชากรแฝงนะครับไม่รวม ต่างด้าวนะครับ400,000 กว่าคนนะครับอีกประมาณ1 ล้านคน นะครับ จะได้เข้ามาทำหน้าที่ดูแลนะครับในส่วนนี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ